ไหนว่างวดเมื่อวานนี้ให้เขาถูกเลขลาวนี่ มาไป โอ้ยดู โอ้ยสาดใหญ่เลย
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลอีกครั้งครับวันนี้ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะมี งานใหญ่เกิดขึ้นที่ หมู่บ้านนี้นะครับเป็นงานบวงสรวงเปลี่ยนผ้าสบายให้สำหรับ ลูกแม่ย่าโมแม่ย่าโมซึ่งเป็น สิ่งเคารพนับถือของชาวโคราชนะครับก็จะมีทุกอำเภอทุกหมู่บ้านก็ว่าได้นะ วันนี้เราก็พาอยู่ที่ท่าน มาที่บ้านสว่าง อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับวันนี้จะมี การเปลี่ยนผ้าสบายหรือบวงสรวงแม่ย่าโมอีกครั้งครับ แม่ย่าโม นะครับมาพร้อมตัวเลขกับแม่หน่อยครับวันนี้อยู่ข้างๆบ้านแม่หน่อยครับวันนี้จะได้เลขจากไหนแม่หน่อยไปดูกันครับว่า งานจะลุล่วงไปด้วยดีจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ภายใน งานได้บ้างไปดูกันครับพร้อมตัวเลข แม่หน่อยนะครับ
แม่ยาผมน้ำมนต์ให้แล้วครับโอ้วงแตก
แม่ย่าผมน้ำมนต์ให้แล้ว มาจะยุดให้ไหมล่ะเนี่ย โอ้อย่างแรงเลย นางลำแต่งตัวเกอแล้วนางลำน้อยนี่ ฮะ เอ้ย จะได้ลำไหมเนี่ยลูกวันนี้ ฮะ จะได้ลำให้ย่าไหมเนี่ย เออ เขาก็สรรหาตัดให้เนาะชุดน้อยๆนี่เนาะ เออนั่นอย่างพี่เขาน่ะพอคือนั่น เนาะ ว้าย จับ <laughs> โอ้ย นะไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ได้ตัวเลขมาแล้วหนึ่งเอ้าลืมเลย หนึ่งสี่เก้านะหนึ่งสี่เก้านะครับเลขบวงสรวงวันนี้ นี่แหละครับมันเป็นหน้าฝนนะโคราชเข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้ว นางลำก็เลยจะไม่ได้ลำนะวะวันนี้เนาะ งานงานงานแรกไหมนี่งานแรกไหมนี่ ไปทุกงาน ไปทุกงานเลยอ่า ใครสอนลำครูต้นครูต้นนี่ ครูต้นสอนลำนะนะครับลูกศิษย์ครูต้นนะนี่ <laughs> ลูกศิษย์ครูต้น โอ้ยดู โอ้ยสาดใหญ่เลย เป็นโยกเลย หยุดไม่น้อนี่ เอ้ย
บ้านสวาทหมู่ที่หกตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
อืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสาม นับเป็นเวลา ห้า ปี มาแล้ว
ฝนเลย
ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ของประชาชนชาวบ้านสวาทหมู่ที่หก และทุกภาคส่วน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้มากราบไหว้สักการะบูชา ที่ท่านยกย่องเป็นแบบอย่าง
ไก่
ในการ
ใจทัศน์ จะได้ขึ้นเปลี่ยนผ้าสบาย อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับของบ้านสวาทหมู่ที่หก
กดลำเปียกฝนไปเถอะกดลำมันน่ะ ตั้งใจมาเลยกดลำ
ครับในช่วงนี้ก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้เป็นผู้แทนวางมาหนองงูเหลือม ขอได้เชิญท่านผู้อำนวยการสุเชษฐ์สุนทรมโนกิจผู้อำนวยการโรงเรียนอำนวยศิลป์สารกิจ
นั่ง ไม่แล้ว
ครับ
พินิหารสภาพหน้าธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ศักดาเดชในเขตแคว้นโลกธาตุอันมีพระสยามเทวาธิราชผู้พิทักษ์รักษาสยามประเทศสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเจ้าเมืองนครราชสีมาทุกกาลสมัยโอมเทวสุรนารีปูเชมิภูมิเทวานังสการวันทนังสูปพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุทกังวรังอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสัพพทาหิตายาสุขายาสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุขเหนะจะ เรื่องในที่ท่านท้าวสุรนารีได้ปกป้องกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากข้าศึก ตั้งแต่ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนี้มีอายุยาวนานจวบจนถึงการปัจจุบันเพื่อเป็นการประกาศเกียรติยศบูชาเกียรติคุณเทิดทูนวีรกรรมอันกล้าหาญของท่านท้าวสุรนารีโดยวันนี้ บ้านสวาดได้กระทำพิธีการในการเจริญเทวตานุสติดำริถึงคุณานุคุณอันน้อยใหญ่ของท่านท้าวสุรนารี วีรสตรีผู้หาญกล้าด้วยความเคารพรักภักดีผูกพันกตัญญูกตเวทีจึงได้จัดให้มีเครื่องเซ่นไหว้บายศรีบัตรพีดอกไม้ธูปเทียนประทีปชวราและโภชนาอาหารสังเวยนานาประการมีมังสาหารขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
ทุกท่านที่มา
ทุกท่านที่มา
จากการอัญเชิญ
จากการอัญเชิญ
ที่ได้จัดสรร
ที่ได้จัดสรร
พากันสรรเสริญ
พากันสรรเสริญ
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
ตั้งจิตคิดมุ่ง
ตั้งจิตคิดมุ่ง
เจ้ากรุงพารี
เจ้ากรุงพารี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ชัยมงคล
ชัยมงคล
จงอย่าร่ำไร
จงอย่าร่ำไร
เร่งให้เกิดผล
เร่งให้เกิดผล
ได้จัดเครื่องบน
ให้จัดเครื่องบน
ตั้งวางมากมาย
ตั้งวางมากมาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
น้อมเกล้าถวาย
น้อมเกล้าถวาย
ผิดพลาดพลั้งใดๆ
ผิดพลาดครั้งใด
ขออภัยต่อกัน
ขออภัยต่อกัน
องค์เทพเทวา
องค์เทพเทวา
ผู้มาพิบาล
ผู้มาพิบาล
ทั่วทั้งสวรรค์
ทั่วทั้งสวรรค์
สถานเทวรัย
สถานเทวรัย
ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ เรียนเชิญท่านประธานแขกผู้มีเกียรตินะครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ด้านหน้าโต๊ะพิธีบวงสรวงนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดไปสิไป กรุงเทพดิ กรุงเทพ โรงพยาบาลศิริราช ยักมันแล้วของมันไหนมีของมันประกันสังคม มันรักษาไอ้นี่